สบายดียามแลงเบิดสุผู้สุคน คือเก่าคือเดิม มื้อใดบ่ได้ไปนาก็พามาหลิ้นนำเด็กน้อย พี่น้องเอ้ย มื้อใดไปนาก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮ็ดเวียกประมาณนั้นแหละ ชีวิตประจำวันของเฮาเนาะ มื้อใดอยู่เฮือนก็อยู่นำเด็กน้อยนะ โอ้ เหม็นงูเน่านี่ยังบ่เฮยอยู่ ยังเหม็นแฮงอยู่ เบิ่งได้หมากัด อัน บักดาด้า ไปเก็บแม่ ไผบอกให้กัด โอ้ย เหม็น มิวกี้ ยับมาพี้นะลูก ทางนั้นมันเหม็นงู กลิ่นงูโชยมา มันกัดงิ้วขาดเบิดพวกนุ่นนี่นะพี่น้อง มันได้กลิ่นหนูแล้วมันขึ้นไปกัดนี่นะ เสื้อนอนขาด เสื้อนอนขาดคือไว้ยังเอาไว้ เอานุ่นมัน แกะเอานุ่นมันไปยัดอันใหม่ มาบ่พอก็จั่งเอานุ่นใหม่ตื่มใส่แบบนี้นะ มันกัดเบิ่งได้ผู้เสียหายไปเบิด บักด้าได้กัด อีดีดีได้กินอยู่ขึ้นบ่ได้ บักด้ามันขึ้นได้ เปื้ออยู่นำหมู่นี่ บักอันนั้นแหละฮะ บักอ้าปากปึ้งๆ อันนั้นแหละกัดฮะ ผู้สาวนี่จ้าเอ สบายดีจ้าป้าลุง บ่ได้เฮ็ดเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ ไปใช้ เมื่อกี้ก็อันเดียวกัน บ่ได้เฮ็ด
ไผบ่เฮ็ดบ่เก่งได้ สบายดีป้าลุงไว้
โอ้
สบายดีป้าลุงไว้ลูก
มิวกี้เก่งไว้ไว้ เฮ็ดสบายดีจ้าไว้ คำอยากเก่ง สบายดีจ้าป้าลุง มิวกี้ ทุจ้า ไว้ไว้ คำอยากกินขนมหั่น มิวกี้เอ้ย มันฮอดบ่ฟังเจ้าเว้า เว้าพอดีเมื่อยซื่อๆ เด็กน้อยอันนี้ เวลามันอยากกินนะ เว้าเป็นแท้ๆ เวลามันบ่อยากกินจ้าง มันจะไปทุจ้าให้เจ้า
เด้ สบายดีสะพอนกันไว้ แม่สิอุ้มไว้
เออ เด้ เออ เก่ง เก่ง
ป้าลุง เออ ป้าลุง ขอใช้ ขอใช้ ไป
เปิดบ่ได้สิแล้วพี่น้อง
โอ้ บ่ทางนั้นบ่
มิวกี้ สบายดีจ้าป้าลุง
กินเด้
ปะออกนะ ออกนะ ปะขี้เดียด ปะย่านงู ปะ ปะ ปะ
ใส่ ใส่ ขี้ เอ้ย บ้า ขี้ไก่นวดนั่นนะ
ขี้ไก่มินมินเพิ่น
ไก่ตด
ไก่ตดก็เป็น เอ้ย
ไก่ตด
อย่าหมุนเขาเด้อลูก ย่านงูแม่ มิวกี้ตด ตากแดดเด้อ
ไปย่างทางหน้าบ้าน ไปย่างไปทางหน้า
ปะนาผู้ปะ ไปทางมันห่มค่ะปะ ช่ำนี้แหละไก่ก็แซวๆ เลย บอกไก่มันคือหมั่งหากินหญ้ายามแลง หากินหญ้าแซวๆ เลยเนี่ย ผู้ใดตากแดด แล้วไปซักเจ็บๆ โลดได้ เออ หมามันเห็นแบ้ กี้ก็หยอกแบ้แล้วนะ เออ บักดามันเห็นแบ้รถมังอะค่ะ แบ้น้อยพร้อมสองโต แบ้น้อยเห็นบ่กี้ อย่ามุ่นเข้าป่าหกเด้อลูกเด้อ ย่านงูเด้อ
เห็นบ่แบ้น้อย
แบ้น้อยกับแบ้ใหญ่ แบ้ใหญ่กับลูกมัน ผู้ครึ้มมาอีกเลย ตกอีกอยู่บ่เนาะมื้อนี้ ผู้ ทางผู้ มืดกึบมืดกอง จัก เฮ็ดเอ้ยดีเด้อ เอ้ยดีสิฮ้ายเด้อลูกเด้อ เออ ลูบค่อยๆ เฮ็ดแฮงหรือเอ้ยดีสิฮ้าย เออ รถส่งน้ำเมือละ หวัดดีจ้ายังลูก เบื่อเบื่อ ป้ามืดมาไวอีหลีวะ ไหลไวๆ เด้อฮะ ไหลไวอีหลีเด้อฮะ มื้อวานนี่ฝนตกตอนแลงวาน หลังจากที่ว่าข้อยเว้ามืดมืด เออ อยากนอนอะไรแหละ อยากนอน อยากนอนเดี๋ยวนี้ฮะ ฝนตกแฮงอยู่ หรือว่าบ่แฮงปานใดวะ แฮงอยู่ บ่ทันบ่เฮิงปานใดเนาะ น้ำบ่หง
พู้นแถวอุ่นน้ำหงนะ
ผู้ เสียงรถ เสียงผู้ดังวะ เสียงรถคือเจ้าเนาะ ตกแฮงอยู่หั้นบ่เฮิงแลงวาน นี่แต่ช่วงนี้เฮาบ่ได้เกี่ยวข้าว หั้นบ่กี่มื้อก็ได้เกี่ยวอีก ฝนตกฮำอีกแล้วงวดหน้า ล็อตที่ผ่านมาฝนบ่ได้ฮำ ล็อตหน้าจักสิรอดหรือบ่พี่น้องเอ้ย กี้ก็ลิ้นไปจังซี่แหละ เบื่อๆ จักเป็นหยัง <laughs> เหงานอนงุบๆ อยู่ แฮงขังล่มโตลงแฮงตาก็สิหลับ สวัสดีค่ะ มิวกี้ สวัสดีค่ะ ไว้ สวัสดีค่ะ มาจอบเบิ่งแต่นำพลอยชัย จอบใช้ไม่กิน
โอ้ย อยากนอนเด้ พลอยชัยเอ้ย ไปยืน ไปอยู่อยู่นะลูกเนาะ เมื่อยแข้งขานี่
อยากเหยียดแอวนะ เทื่อเด็กน้อยลิ้นอยู่ข้านนั่งเฝ้านอน อันยืนเฝ้า อยากนอนอยู่เหยียดแอว เลี้ยงเด็กน้อยก็อยากนอนก็บ่ได้นอนเด้อพี่น้องเอ้ย อยากนอน อยากนอน เว้าอีหลี 2 ปีกว่า ตั้งแต่มิวกี้เกิดนี่ นอนเว็นบ่เคยหลับ ลางเทื่อมันอยากนอนอยู่แต่มันระแวงนำลูกเด้ ก็เลยบ่เคยหลับเลย ตั้งแต่ลูกเกิด นับตั้งแต่มื้อเจ็บท้อง บ่เคยนอนหลับเลยกลางเว็น อยากนอนอยู่แล้วมันหันแบบระแวงเด้จ้ะ
ลูกไปนั่ง
ระแวงนำลูกก็บ่หลับ
ไปนั่งอยู่เดิ่นหญ้าลูกปะ
กลางคืนก็โอ้ย ถ้าเพิ่นบ่นอนสิไปได้นอน ตอนเช้าก็คันมันตื่นมันก็ปลุกเจ้าตีเปะเปะโลด
หิวข้าวเด้
มือตีหน้าแปะๆ เลย ปุ้นท้องอยู่ เฮากินแต่สารพัดที่บ่แม่นข้าวเด้
ข้าวจังดีเลย
แล้วมันก็เลยแบบตีกันอยู่ท้อง ปั่นป่วน บ่จักตำกระปุ้น บ่จักอันวุ้นใบมาน้อยเผ็ดๆ ป๊าดโธ่ ตีกันอยู่ท้องพู้น หันบ่ได้กินข้าว ตอนแลงจะกินเพิ่นอีกเนาะ มิวกี้ กินเทื่อหนึ่งก็ยังเทื่อหนึ่ง เกิดเป็นมนุษย์มนานี่ก็ได้ หากินอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น จักสิกินเอามาแต่ไส กินตลอดแหละเนาะ พลอยใส เฮ้ย ท้องฮ้องอุกอีกอุกอีกอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ เบิ่งในซ่องเบิ่งเช้านั่นก็ครึ้มฝนมาแล้ว มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่พี่น้องเอ้ย อาศัยส่องนำ อาศัยส่องใกล้แล้วก็บ่ได้ มันยุ่มพี่น้องเอ้ย เช้านั้นก็บ่อยากให้เบิ่งนำ เช้านี่ก็ส่อง สูเอ้ย อย่ายับเข้าใกล้เด้อ เบิ่งหน้ามัน เบิ่งแต่ช็อต พลอยใสก็ได้
โอ้ย ติ๊กต็อกเอ้ย
แต่ละคน
แม่มูจี
ให้แม่อุ้มเป็นหยังอีกล่ะลูก ขึ้นดีๆ แม่ เฮ้ย มีแต่คนขี้มูก มีแต่คนหวัด มีคนไอ ทั้งไอทั้งหวัด กึดกาดกึดกาด แม่อุ้มกี้ แม่เฮ็ดหยัง ให้แม่อุ้มกี้ มา มา แม่อุ้มมา อย่าโดดเด้อ บ่ได้เจ็บ เอ้า พัดแฮงโดด อันนี้ เฮ้ย ผู้ชายมันกินยาง่าย ใครอยู่ กินยาเว้าตั๋วมันยั่วให้นั่นนี่ มันย้านมันก็กิน มิวกี้สารพัดวิธียั่วมันก็บ่กินพี่น้องเอ้ย มีแต่แล่นไห้แล่นปบ พอใช้ผัดย้าน ย้านสักยา ผัดย้านเจ็บโต แล้วกินได้ยา แล้วก็เอานั่นเอานี่เบิ่ง เดี๋ยวตาสวด เดี๋ยวตาแดงจังซี่ มันก็กิน มันย้าน อันน่ะ ตั๋ววิธีเดียวกันก็คือเก่า ใช้บ่ได้ผลกับมิวกี้ มิวกี้ตั้งหัวโบราณอันนี้หล่อบ่มิวกี้ฮะ เพิ่นก็เลยได้เจ็บโตเป็นแต่ละเทื่อ บัดนี้ผัดสมุนเฮาไปนี่มาแล้วผัดคิง ลางเทื่อมันไข้คิงบ่ลง มันต้องกินยานำลงไปเรื่อยๆ แล้วมันจั่งสิเซา บ่กินยากินหืดนี่ก็แล้วแหละ ลำบากมิวกี้ ผู้น่ะผัดกินบ่ได้ค่อยยากได้คู่มื้อนี่ ยั่วกิน คำย้านสักยาจั่งซั่นจั่งซี้มันก็กิน พอใช้ คำตอนมันน้อยกว่านี้กินยากอยู่ อันอยากน้อยอยากใหญ่ก็ยากเบิดอันนี้ฮะ ยากินง่ายๆ ก็บ่กินนะ สวัสดีจ้า ทูจ้าไว้ ทูจ้าไว้ คนขี้ดื้อ เออ เก่ง สวัสดีจ้าป้าลุง ว่าดู สวัสดีจ้าป้าลุง สวัสดีค่ะ โอเคเด้อพี่น้อง พบพ้อคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อ เพื่อสะสมรายได้เล็กน้อย หาค่าขนมลูกสาวพี่น้อง เด็กน้อยก็คือว่าแหละ ใหญ่ก็แฮ่งกินหลายขึ้น
อุ้มนี่ อุ้มอยู่ด้วยทะลุ
เอา แล่นผ่านหน้ากล้องไปมาอยู่ แฮ่งใหญ่ก็แฮ่งกินเป็นหลายอย่างขึ้นบ่มิวกี้ เจ้าเด้ ใส่เกิบเจ้าลูก ใส่เกิบจะไปแก้ ใส่ไปหาใส่ไป อยากใส่เกิบ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี อยากนอน อยากนอนอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ